อุ้ยเราลงไปได้ยังไงเนี่ย
พี่ขึ้นข้างหลังเลยนะตีตกเลยนะ
เร็วๆ
พี่เร็วๆพี่
มันจมแล้วมันจะตีไม่ได้
แล้วมีคนอยู่ไหม
น่าจะมีครับ
มีคนอยู่นะเปิดได้เปล่ามีอะไรทุบไหม
เอาลงไปแล้วทุบเลย
ทุบเลยทุบเลย
ข้างหลังข้างหลังเลย
ทุบเลยทุบเลยลูก
ขึ้นข้างหลัง
ทุบเลย
เดี๋ยวมัน
ทุบเลยทุบเลย
ไม่ทันแล้ว
เดินเดินเชือก
ทุบเลยทุบเลยลูก
มัดเชือกมาดึงเชือกมา
เรา
6 ล้อ 6 ล้อยังไง
มีใครลากได้
มัดยางมัดยางพี่
มัดเลยมัดเลยเร็วๆขอบคุณมาก ครับผม มีคนประสบอุบัติเหตุนะครับผม รถปิกอัพครับผม
ให้เอามาทุบ
เอาเชือกเอาเชือกหน่อยครับผม เอาเชือกมา
พี่วายขึ้นมาเร็ว เชือกยาวปะ
มันไม่ได้นะ
ไม่ได้มัดเหรอ มัดทันไหมนี่ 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 หลุดเหรอ พี่ไม่ต้องแล้วเชือกหลุดไปแล้ว เชือกหลุดไปแล้วมันไม่ หนัก ครับ ฮะ
น้องมีใครโทรแจ้ง
นั่นไง
แจ้งแล้วนะ
เชือกอะเชือก
เห็นปลายเชือกอยู่
เรือ
นะครับผม
เรือมาเรือมา
แตกแล้วนะ กระจกแตกแล้ว
กระจกแตกแล้ว
เชือกมัดอยู่วะเนี่ยเชือกอะ
มหาลัย ราชภัฏนะครับผม
เอาเชือกเขาหน่อยพี่เชือก
มีคนนะครับมีคนอยู่ มีคนอยู่ในรถ
เอาเชือกเอาเชือก นั่นแหละ
มีคนนะครับผมในรถมีคน
แตกแล้วไม่ใครออกมา
ไม่มีใครออกมา
เอาเรือมันจะอย่างไรวะเนี่ย
จมดุเนี่ยปิกอัพอ่ะ
เอาไม่ทันแตกแล้วใช่ไหม
ไม่ออกมา เอาลงไปที่น่ะ แล้วไม่มีใครออก จกข้างหลัง ไม่มีแรง หมดเลย
ลงไปช่วย3คนนะครับผม
ไปที่เราไปเชือกมันอยู่ไหนเชือกกับเชือกมันเนี่ยเชือกปลายเชือกกันลงไปที่น่ะ
จมเลยแล้วก็มีคนอยู่ในรถด้วย
แสดงว่าเรามาเห็นนะรถเพิ่งลงไปประมาณ ไปหนักเขาเอาไม่ทันอ่ะ
ติดเรือเนี่ยติดเรือเนี่ย